เมนูเนื้อแดดเดียวทอดค่ะ ยายจ๋าทอดไปครั้งหนึ่งแล้วค่ะ สุกแล้วค่ะ ปิดไฟค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะวันนี้
น้องข้าวหอมปลากินอะไรคะ
นี่ไง อันนี้ที่เราก็หาไปเลยให้ยายจิ๋มมาค่ะ
เนื้อแดดเดียว โอ้เนื้อแดดเดียวทอด
อันนี้น้องก็หาไปเลยไอ้ที่บ้านยายจิ๋มนะ
โอ้น้องข้าวหอมไปเก็บเองที่บ้านยายจิตนะ
ใช่
ดอกอัญชันค่ะ แล้วก็นี่ค่ะ
นี่ด้วยค่ะ
ผักปังลวก แล้วก็ปลาร้าบองค่ะ โอ้น้องข้าวหอมกินเนื้อทอดด้วยค่ะ อร่อยไหมคะ อ้าว อร่อยไปแล้วค่ะ มาค่ะ ทานข้าวด้วยกัน